สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ผมอาร์ตนะครับ ประสบโชคตระกูลแพทย์จากรุ่น สี่สิบเอ็ด ครับ
ปอนค่ะ ปัทมาพรเศรษฐมงคลนะคะ จากรุ่น สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ขอขอเสียงขอขออนุญาตนอกนอกเรื่องนิดนึง ขอเสียง สี่หนึ่ง หน่อยครับ
สี่หนึ่ง มากันบ้างหรือยัง บอกไม้บอกมือหน่อยค่ะ
อ้าวบอกว่าอันนี้นะครับ ได้ข่าวมีสองโต๊ะ
กำกำลังใจเรามาละ
ได้ข่าวมีสองโต๊ะครับ
ถูกค่ะ
<laughs> แต่ผมไม่เห็นว่าใครนะนั่นน่ะ
อาจจะ อาจจะงงไหมเราสองคนทำไมเมื่อกี้เขาแต่งตัวกันสวยงามอ่ะ
ใช่ครับ แต่จริงๆมันไม่น่างงนะ เพราะว่ารุ่นเราเราเราก็เราก็ยังอยู่รุ่นที่เรายังใส่ชุดนักเรียนมัธยมได้อยู่ใช่ไหม
ทำตัวกลมกลืนแต่อย่าดู
ทำตัวกลมกลืน
ดูหน้า
ไม่ไม่อันนี้มันเป็นแค่เหมือนแบบเครื่องประดับเฉยๆครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะที่เราแต่งตัวอย่างนี้นะคะเรากลมกลืนกับสถานที่
ครับผม ใช่แล้ว
กับน้องๆเมื่อสักครู่นี้น้องม.ต้นพี่ม.ปลาย
และวัย ใช่แล้วครับ
กี่ปีมาแล้วเนอะและที่สำคัญคือเรากำลังทำตัวกลมกลืนไปกับการแสดงโชว์ชุดต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับผม
เพราะการแสดงโชว์ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดที่เราได้รวม ศิษย์เก่าค่ะที่ชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงมารวมกันตั้งวงดนตรีนะคะรวมถึงเรายังได้ชักชวนน้องๆค่ะนี่น้องรุ่นปัจจุบันนี้นะคะมาช่วยเป็นแดนเซอร์ให้พี่ๆด้วย
ครับผม หลายรุ่นเลยหลายหลายรุ่นมาก
ยากมากนะคุณอาร์ตกว่าจะได้รวมกันและซ้อมกันได้ขนาดนี้เนี่ย
ใช่ผมเข้าใจว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำงานนะ
ใช่ หลายรุ่นนี่ไม่ใช่แบบว่าห่างกันรุ่นสองรุ่นนะคะคุณบางรุ่นนี่ยี่สิบกว่านะคะ
เราเราเราอย่าพูดถึงความห่างของรุ่นดีไหมครับคุณปอนเราเราอย่าไปเฉียดฮะ
และรุ่นห้าสิบกว่า ไม่ของเรา พวกเราอยู่ตรงกลางเราไม่เดือดร้อนเราโอเค
ตรงกลางก็ประมาณสักสิบกว่าปีแล้วฮะ
อย่าพูดอย่างนี้ก็ตอนนี้นะคะ
ครับผม
เราก็อาจจะขอเวลานิดนึงนะคะฟังเราโม้ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคุณอาร์ต
ได้ใช่ครับผมก็เอ่อคือ
วันนี้คนมากันเยอะมากดูสิ
คนคนเยอะคนเยอะจริง ๆ ครับ
ตื่นเต้นเนอะ
แล้วก็ตื่นเต้นจริงๆผมก็มือสั่นนะเนี่ย
คุณรู้ไหมว่าครบรอบกี่ปีงานนี้เนี่ย
กี่ปีครับคุณปอนคุณปอนบอก
หกสิบสอง
หกสิบสองปีถูกต้องครับผม
แล้วที่ปอนได้ข่าวมานะคะ
ครับ
มีพี่ๆต้องเรียกว่าพี่ๆนะพี่ๆศิษย์เก่านะคะรุ่นหนึ่งมาร่วมงานนี้ด้วย
ครับ รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งคุณดิฉันเห็นว่าจองโต๊ะมา
เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เราขอเสียงสี่หนึ่งไปละเราขอเสียงรุ่นหนึ่งดีกว่าไหม
เราจะเห็นไหมอะคะ ไฟตรงนี้ก็แรงเนาะแต่เอาเป็น
พี่พี่รุ่นหนึ่งฮะ
เอาเป็นว่าเรารับทราบละกันว่า
อ่า
เรามีทั้งศิษย์ เก่าตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงศิษย์ปัจจุบันมาร่วมกันเลย
ถูกต้องครับผม
น่าตื่นเต้นและน่าตื้นตัน
เมื่อกี้ก็ผ่านๆมาก็แบบมีทักทายรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่อะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญเราได้ทักทายและกล่าวสวัสดีท่านอาจารย์ไปหลายท่านแล้วด้วยค่ะ
ถูกต้องครับผม
เมื่อสักครู่นะคะท่านผอ.ตอนสมัยรุ่นเราเข้ารุ่นแรกก็มานะ
นะครับ ใช่ครับ แต่ว่าแบบไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้เดินไปสวัสดี
ท่านอาจารย์หม่อม ยังไม่ได้ไปสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงไป
ขอกราบสวัสดีจากข้างบนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เราสองคนนะครับ
ค่ะ
อาจารย์หม่อมครับผม อยู่ไหมครับอยู่ไหนเออ
ค่ะ เนอะงั้นตอนนี้นะคะคุณอาร์ตน่าจะพร้อมแล้วมั้งคะ
นะครับ ครับผม โอเค ซึ่งจริงๆน่ะเราพูดกันไปเมื่อกี้ที่คุณปอนบอกก็คือว่ามีการรวบรวมกันนะครับ แต่ว่าเพลงเนี่ยบทเพลงเนี่ยก็จะเป็นบทเพลงของการที่รวบรวมเมดเล่
ค่ะ
เพลงที่ ชื่นชอบของรุ่นต่างๆกันเอาไว้
หลายๆรุ่น
เราก็รุ่นแบบแนวแนวแบบโปเตโต้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่จบเนอะ
<laughs> ครับผมทางด้านดนตรีนะครับต้องขอขอบคุณพี่บุ๊กนะครับอรงกฎที่ช่วยควบคุมวงนะครับส่วนแดนเซอร์เนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วิธานครับอาจารย์บุ๋มนะครับอาจารย์ปุ้ยครับอาจารย์เปรี้ยวนะครับและนิสิตฝึกสอนด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้นะครับขอเชิญพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับพบกับการแสดงชุดศิษย์เก่า เล่นร้องน้องๆเต้นได้เลยครับ
ขอเชิญชมค่ะ
จะโทรก็ไม่โทรมาไม่มีแม้เวลาจะบอกลาเพื่อนเก่า
บอกลาเพื่อนเก่า
ถ้าหากจะลืมกันไป ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากเห็นเธอโชคดี
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนละวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยดีไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ เธอไม่รักไม่อยากจดจำ จำจดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่น ดวงเว้าวอน รอยความรักเกินกว่าจะถอนเลือนจากจิตใจ รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำทุกทุกการกระทำจดจำไว้ คิดรักว่าระบมคืนและคมและทมส่วนใดจดจำไว้จนที่ไว้ หากความรักชื่น ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้คงไม่แรกลานซ้ำชอบกว่าใคร
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์มันในนิยาย ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง จำขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย หากยอมเป็นคู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไขว้ไปทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง ขอเสียงให้น้องแดนเซอร์นิดนึงได้ปะคะ
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะเสกเธอ ให้สมใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจให้ฉัน
ถ้าหากเธอ ยังดื้อดึง จำขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย หากยอมเป็นคู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวเปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง คู่ใจจะเอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวเปลให้ทุกคืนจะเกาคางให้ทุกวันอย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง
ใครสั่งใครสอนอะไรไม่อยากจะฟังเท่าไรบางอย่างก็เที่ยงเป็นไฟใครก็ใจไม่ชอบเลยเมื่อไรที่ฮึดจะทำก็อยากจะทำทุกสิ่งบางอย่างก็เที่ยงจริงๆใครก็ใจไม่ชอบเลยอาจบาดเจ็บได้เสมอคุณจะไม่เข็ดเลย
บางอย่างก็รู้กันดี ตัวอย่างก็มีให้ดู ยังอยากจะเห็นจะดู ร้องให้รู้สักตั้งหากให้อยากจะรักใครๆไม่เหมาะไม่ควรเท่าไร ยังอยากจะทุ่มลงไป ใครขัดใจก็ตามเถอะ
ก็อาจบาดเจ็บได้เสมอคุณจะไม่เข็ดกัน
ที่จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำ แต่ความดันเขารังรุนแรง เกี่ยวกับความดันในใจบางคนก็ไม่อยู่ทั้งทางคู่คู่พอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำวันไหนได้ทำก็วันนั้นแสนสบายใจ
ก็อาจบาดเจ็บมาคุณจะไม่เข็ดกัน
ที่จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันทุรังรุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจบางคนมันมีอยู่ข้างๆคู่คู่ขอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำวันไหนได้ทำก็วันนั้น แสนสบายใจ
ความดันทุรังสูง
ลดลดลงมาหน่อย
ความดันทุรังสูง
ลดลดลงมาหน่อย
ความดันทุรังสูง
ลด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 ลงมาหน่อย ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากยากที่สุดเลยรัก ก็แค่พูดพูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปแต่บางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอเนี่ยยังรักกันอยู่ จ้าจ้าจ้าดาดีดาดูดาจ้าจ้าดาจ้าดาดาดาจ้า มันวูบวาบที่เธอบอกคำนั้น มันซาบซ่านที่ได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดี รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปแต่บางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอเนี่ยยังรักกันอยู่ จ้าจ้าดาดูดาดูดาจ้าจ้าดาจ้าดาดาดาจ้า จ้าจ้าจ้าดาดูดาดูดาจ้าย้ำว่าเธอเนี่ยยังรักกันอยู่ ขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่แล้วขอขอบคุณนะคะ วงดนตรีชมพูพันทิพย์ด้วยค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นศิษย์เก่าแล้วก็ขอบคุณน้องๆศิษย์ปัจจุบันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อีกทีหนึ่งครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตมาสัมภาษณ์
ใช่แล้วเชิญน้องๆครับผม
ทั้งรุ่นรุ่นน้องและรุ่นพี่ด้วยเพราะเราไม่ได้มีแต่น้องนะ เพราะเราอย่างที่บอกว่ามีหลายรุ่นผสมกันนะคะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวรบกวนนิดนึงเชิญข้างหน้านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลยนะคะ เรียงแถวหน้ากระดานเลยค่ะ น้องๆพี่ๆค่ะ จะนำโดยพี่ใหญ่ก็ได้นะพี่บุ๊คค่ะ เรียนเชิญและอัญเชิญเลยค่ะพี่ ตามลำดับรุ่น พี่คะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ออกไมค์นะ
ตืดเซนเซอร์ นี่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าระดับรุ่นน้องเล็กสุดท้องของดิฉันนี่อยู่ข้างดิฉันเป็นเลขสิบนะคุณ
อันนี้ผมเห็นด้วยไม่ต้องแล้วเรารีบเล่นเองใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้ผมชอบมากเลยนะ
เล่นเอง
เพลงแต่ละเพลงนี้แบบว่าจริงๆผมเกิดไม่ทัน ได้ยินได้เคยได้ยินแต่แต่เพลงที่น้องคนนู้นร้อง
เพลงอะไร
อันนั้นเกิดทัน
แม่มด
เพลงฮะ
แม่มด
ไม่ใช่สิ โอ้ตายเลย <laughs> โอเค มาแล้วแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าว่าใครเป็นคนเลือกเพลงอย่างนี้ดีกว่า
เอาเราเราเริ่ม ว่า โทษนะคะ ขออยู่ข้างหน้าลำโพงกันได้ไหมคะ
ครับ มาเลย
ค่ะ ไม่ต้องเขินรองเท้า เรารู้ว่าพร้อมไม่พร้อมไม่เป็นไร
แนะแนะนำตัวก่อนเอาเริ่มจากพี่ใหญ่นะครับ
พี่ใหญ่ค่ะ
ผมเอ่อบุ๊กอลงกฎรุ่น ยี่สิบแปด ตอนนี้ทำ อ่าเป็นผู้กำกับโฆษณาผู้กำกับมิวสิกวิดีโอครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ เชิญครับ
ครับผมตู้นะครับอัครวินตู้จินดาครับ สาธิตปทุมวันรุ่น สี่สิบสาม ครับ ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศครับ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ สังกัดบริษัทวิทยุการบินครับ
ขอบคุณครับท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับเอ่อวิชยะวีรวุฒินะครับเอ่อ อ๋อรุ่น สี่สิบสาม ครับ ก็เอ่อควบคุมเสียงอยู่ที่ เอ่อรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมต้องปาลินนะครับ รุ่น สี่สิบสาม นะครับ รับราชการอยู่บังคับคดีนะครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมกรณ์อลงกรณ์โชติรณกุลนะครับ รุ่น สี่สิบสาม นะครับ ก็เอ่อเป็นโบรกเกอร์นะครับ อยู่หลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อโบวลิทยาสุขมงคลนะคะ รุ่น สี่สิบสาม ค่ะ ปัจจุบันเป็น copywriter อยู่บริษัทโฆษณาค่ะ
ท่านต่อไปครับ
ค่ะ แอ้ชลวีพฤติกุลนะคะ รุ่น สี่สิบสาม ค่ะ ปัจจุบันมีโรงเรียนดนตรีนะคะ อยู่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ค่ะ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานมาอุดหนุนได้นะคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ป่านละพารุ่น ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ปัจจุบันเป็นภูมิสถาปนิกค่ะ
ครับและผมนะครับประสบโชคตระกูลแพทย์นะครับมีร้านอาหารอยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบสามนะครับ
สวัสดีค่ะปัท ปัทมาพรรุ่นห้าสิบเอ็ด เชฟอาร์ตนะคะ
อ่าเชิญครับคุณคุณปอนครับผมขอเสียงปรบมือให้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทุกท่านอีกทีหนึ่งครับผม
นะคะขอบคุณค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ต้อง หลังจากที่เราชมดนตรีเพราะๆกันแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะน้องๆและพี่ๆซึ่งมาจากหลากหลายสาขาอาชีพมากๆแต่เราซ้อมกันหนักมาก
ครับ
ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกได้ใช่ไหม <laughs> นะหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาซ้อมกันกี่ครั้ง สามครั้งนะคะ
แต่ก็ต้องถือว่าเยอะมากเพราะว่าทุกคนก็ทำงานนะมีหน้าที่การงานอยู่นะครับ
เป็นวงเฉพาะกิจจริงๆใช่ ทุกคนนี่อย่างถ้าเป็นเวรก็ต้องสลับเวรทำงานไปกะก็สลับกะลานู่นลานี้โดดงานกันมาลาออกด้วยใช่ไหมมีบอกค่ะนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆและน้องๆมากๆนะคะขอเสียงปรบมือให้กับวงชมพูพันทิพย์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
ให้อีกหนึ่งครั้งครับผม
ค่ะคุณอาร์ต
และช่วงนี้เราก็คงจะต้องส่งต่อไปให้กับพิธีกรคู่ต่อไปใช่ไหมครับคุณปอนครับ
ใช่ค่ะคุณอาร์ตคะก็ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เจอเราสองคนแล้วอาจจะเริ่มเบื่อหน้าแล้วเราก็ขอเชิญพบกับพิธีกรนะคะคู่ต่อไปค่ะได้แก่คุณกมลวรรณ อัฐจินดาและคุณไกรวินวัฒนรัตน์ค่ะเราสองคนขอลาไปเท่านี้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ